สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชมในหมากฮอสครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่านะครับพจน์หมากความครับเซียนเฒ่าหมากหงายวันนี้มา ประชันกันครับอ่าว่าใครจะ แพ้ใครจะชนะนะครับมาลุ้นกันเลยครับผม ไปครับขึ้นไปสายกลาง ขึ้นไปละ อ่าเซียนเฒ่า อัดมายกขึ้นไปสายกลางครับ เรียกว่าเซียนเฒ่าออกมุมครับ เซียนเฒ่าเล่นหมากมาตรฐานครับ อ้าวเราขึ้นไปครับ ประชันหน้ากันขึ้นไปครับผม มานี้ไม่มีใคร เกินกว่าใครแล้วครับ ไปนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันครับ เอาอย่างนี้ก็ ต่อสองเลยครับผม ลุดหน้ากันขึ้นไปทีเดียว คอยดูว่าเซียนเฒ่าทำไงครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้กะจะขึ้นไปแล้วจะต่อสองเลยเราก็ต่อรอง ต่อก่อนเลยครับอ่าต่อก่อนเลยครับ อ่า เซียนเฒ่าก็ต่อเช่นกันขึ้นมาครับ อ้าวนี่น่าคิดเหมือนกันว่าจะทำไงครับ ขึ้นตัวล่าง ดีกว่านะครับอ่า จะได้ต่อหลุดหน้าขึ้นไปครับ อืม นี่แหละครับคือต่อรุ่นหน้าขึ้นไปครับ เรียบร้อยแล้วครับงานนี้ เซียนเฒ่าขึ้นมานี้เรียบร้อยแน่นอนครับขึ้นไป จะเข้ามุมไหม เข้ามุมครับอ่าดิ่งไปเข้าฮอตเลยครับผม ก้าวแรกของเรา ได้เข้าฮอตก่อนแน่นอนนะครับผม ไอ้หลบก่อนครับเข้าฮอตสองตัวครับผม อันนี้เซียนเฒ่าปวดหัวเนี่ยครับงานนี้ขึ้นไปแล้วครับผม อ้าวขึ้นมาเพื่อจะต่อเราเข้าฮอตครับ อ่าเราเข้าฮอตสองตัวครับ อ่า โอ้ได้เปรียบเยอะเลยครับผม เอายังไงดีครับ เขาจะเข้าฮอตแล้วเข้าฮอตอย่างเดียวครับผม ไปดีเข้าฮอตครับผม เข้าฮอตสองตัวครับเซียนเฒ่าปวดหัวแน่นอนนะครับงานนี้ อ่าเข้าฮอตแล้วครับผม ไม่รู้ว่าฮอตเซียนเฒ่าจะไปทางไหนนะครับผมอ่าอ้าวยังมีฤทธิ์อยู่อ้าวโยกกลับมาทีหนึ่ง โยกกลับมาทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม ไปไหนไม่ได้ครับเพิ่งเพื่อแล้วครับ อ่าได้แต่ขอขอบคุณท่าน ผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ อ่าขอให้สนุกสนานกับการเล่น เกมกีฬาหมากฮอสนะครับผม ก็ ติดตาม กันเรื่อยนะครับ บางพจน์กับเซียนเฒ่าขอบคุณมากครับผม เจอกันเป็นประจำ ครับ